สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลพัฒน์จำปาจูม กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลน้ำปลีก สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลน้ำปลีก วันนี้หนูจะพาไปชมสิ่งประดิษฐ์ในโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของโรงเรียนเรา พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ที่มา แนวคิดการพัฒนานวัตกรรม หรือกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ สิ่งประดิษฐ์ตามกิจกรรม นักประดิษฐ์ อถร รักดิน รักน้ำ รักโลก โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลน้ำปลีก ได้ดำเนินกิจกรรมการคัดแยกขยะภายใต้โครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของโรงเรียน ตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากได้ตระหนักในปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ ที่สร้างขยะโดยไม่ได้รับผิดชอบต่อผลที่ตามมา โรงเรียนของเราปัจจุบันมีนักเรียน 399 คน ซึ่งอยู่ในวัยที่ต้องได้รับการปลูกฝัง สร้างนิสัยสร้างจิตสำนึก เรื่องสิ่งแวดล้อมโดยเริ่มจากการปลูกฝังนิสัยที่โรงเรียน แล้วค่อยขยายไปสู่ชุมชน ปัญหาเรื่องขยะในโรงเรียนของเราเกิดจากตัวของนักเรียนจำนวนมาก ที่ทิ้งขยะไม่ถูกที่ มีนิสัยมักง่าย และการสร้างปริมาณขยะที่ไม่จำเป็น ซึ่งเกิดจากการติดนิสัยส่วนตัวมาจากบ้าน ขาดการอบรมให้ความรู้และการปฏิบัติจริง หรือเรียกว่าการขาดจิตสำนึก ให้มีปริมาณขยะในโรงเรียนในแต่ละวัน จากแต่ละห้องเรียนและขยะทั่วไปตามบริเวณโรงเรียน มีจำนวนค่อนข้างมาก ทำให้เกิดปัญหาความสกปรกตามบริเวณโรงเรียน และการกำจัดขยะมูลฝอย ขยะล้นถัง ซึ่งต้องใช้เวลาในการกำจัดการขยะนาน ดังนั้น โรงเรียนจึงได้นำความรู้เรื่อง 3R มาใช้ในการบริหารจัดการขยะมูลฝอย ซึ่งประกอบไปด้วย Reduce ลดปริมาณขยะ Reuse การใช้ซ้ำ Recycle การแปรรูปนำกลับมาใช้ใหม่ และการบริหารจัดการการคัดแยกขยะที่ต้นทาง ขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป และขยะอันตราย โดยใช้กระบวนการ PDCA มาใช้ในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยในโรงเรียน ดำเนินการคัดแยกขยะในโรงเรียน ขยะรีไซเคิล ขวดแก้ว ขวดน้ำดื่ม มีบริเวณสำหรับการคัดแยกขยะและทิ้งในที่ที่จัดไว้ให้กระดาษถ่ายเอกสาร กระดาษลังนม นำไปผ่านกระบวนการเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ ขยะทั่วไปนำไปทิ้งกับที่ทิ้งขยะของเทศบาล ขยะอันตรายนำไปทิ้งกับที่ทิ้งขยะของทางเทศบาล เพื่อนำไปทำลายอย่างถูกวิธี และขยะอินทรีย์ ฝังกลบทำเป็นปุ๋ย ประเภทใบไม้ แปรรูปเป็นกระถางต้นไม้รักโลก การและความสำคัญ สิ่งประดิษฐ์กระถางต้นไม้รักโลก ได้จัดทำขึ้นเพื่อนำใบไม้แห้งมาแปรสภาพทำเป็นกระถางไว้สำหรับปลูกต้นไม้ เพื่อให้มีประโยชน์มากขึ้น และได้ทดลองใช้กระถางปลูกต้นไม้ การทำกระถางได้นำใบไม้แห้งมาฉีกให้ละเอียด ผสมกับขุยมะพร้าวหรือดิน และกาวแป้งเปียกผสมให้เข้ากัน ในอัตราส่วนคือ 1:1:1 กระถางเป็นรูปทรงเกาะตัวดี และได้นำกระถางไปตรวจสอบความแข็งแรง พบว่าสามารถรับน้ำหนักของดิน และสามารถกักเก็บน้ำได้ เมื่อนำกล้าไม้ลงไปปลูกดิน เมื่อนำกล้าไม้ไปลงดินปลูกสามารถนำไปทั้งกล้าและกระถาง ซึ่งกระถางจะเป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับกล้าไม้ต่อไป วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถประดิษฐ์กระถางต้นไม้จากใบไม้แห้งได้ 2. เพื่อส่งเสริมทักษะกระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ และแก้ไขปัญหาสภาวะโลกร้อน 3. เพื่อให้นักเรียนสามารถทำงานร่วมกันและแก้ไขปัญหาในการทำงานได้ วัสดุอุปกรณ์ 1. ใบไม้แห้ง 2. ขุยมะพร้าวหรือดิน 3. กาวแป้งเปียกมันสำปะหลัง 4. กะละมัง 5. กระถางต้นไม้วัสดุที่ใช้แทนแม่พิมพ์ วิธีการและขั้นตอนการประดิษฐ์กระถางต้นไม้รักโลก 1. ฉีกใบไม้แห้งเป็นชิ้นเล็กๆ 2. นำใบไม้แห้งกับขุยมะพร้าวผสมกัน โดยมีอัตราส่วนเท่ากัน 3. เทกาวแป้งมันสำปะหลังผสมลงไปในอัตราส่วนผสมข้อ 1 ถึง 2 4. คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน 5. นำถุงพลาสติกใส่แม่พิมพ์ เพื่อที่เวลาแห้งจะสามารถแกะออกได้ง่าย 6. นำส่วนผสมใส่ลงในแม่พิมพ์โดยใช้มือกดให้แน่น 7. เด็กๆนำกระถางต้นไม้ไปตากแดดให้แห้ง และสังเกตการเปลี่ยนแปลง 8. เด็กๆทดลองปลูกต้นไม้ เพื่อสืบค้นข้อมูลว่ากระถางสามารถปลูกต้นไม้ได้ จากการนำใบไม้แห้งมาแปรสภาพให้สามารถนำมาประดิษฐ์กระถางต้นไม้ได้ โดยการนำมาทำเป็นกระถางไว้สำหรับปลูกต้นไม้ สามารถทำเป็นกระถางขึ้นมาใช้งานได้จริง เพิ่มคุณค่าให้กับวัสดุเหล่านี้มากขึ้น สามารถลดปริมาณขยะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เป็นยังไงบ้างคะ สิ่งประดิษฐ์ของโรงเรียนเรา มีประโยชน์ใช้ได้จริง และไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย